นี้ พวกอัญญะเดรัจฉีพวกนี้ไม่มีทางแล้วครับที่มันจะสงบศึก เพราะว่าเป้าหมายของมันนั้นต้องการถล่มทลายสร้างสังคมให้แตกแยก นะครับก็ต้องไปรวบรวมไพร่พลมาใหม่ หลังจากที่มันทำอุกอาจนะครับ ทำผิดเขาเรียกว่า ทำผิด เป็นประจำนะครับจนเราก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็นึกว่ามันจะสำเนียกนะฮะ ออกมาท้าทายนะครับออกมาท้าทายคนที่เขาจะไปปกป้องพุทธศาสนา แล้วบอกเลยบอกฟ้องมาเลยฟ้องมาเลยฟ้องมาเยอะๆนี่แหละครับคือไอ้พวกที่หากินกับศพมาก่อนแล้วนะครับหลังจากที่หากินกับศพแล้วตอนนี้จะมาหากินกับพระ นี่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ บอกให้เขาฟ้องเลยฟ้องเลย มีการตั้งรับแล้วก็จะฟ้องคืน ไอ้พวกนี้ไม่ทำอะไรนะครับเพื่อนผมเป็นทนายนี่ผมก็เข้าใจนะรู้จักกันดี การทำคดีเยอะๆเนี่ยมันคืออะไร เรียกว่าบอกให้คนฟ้องมาเยอะๆนี่ มันจะได้ตังค์ไงครับ มันคงไปต่อรองกันผลประโยชน์กันนะฮะก็เป็นไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ว่ากันไปตามถูกผิดผมไม่ได้มีปัญหานะ แต่ผมเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่า เราเห็นคนทำไม่ดีแต่กลับไปปกป้อง อันนี้น่ะ ใครเป็นทนายบอกว่ามีอาชีพเป็นทนายส่วนใหญ่ เขาไม่ทำแล้วครับแต่เขาจะพยายาม ช่วยเพื่อให้รับความเป็นธรรม ถ้าทนายตั้งธงบอกว่าถ้าเราไปทำคดีเมื่อไหร่จะต้องชนะ อันนี้ตั้งธงผิดนะครับต้องตั้งธงอยู่บนพื้นฐานว่าเราจะให้ความเป็นธรรมกับลูกความของเราถ้าทำอย่างนี้ถูกต้อง กับอาชีพทนาย นะครับไม่ใช่ว่าไปรออยู่นั่นแหละนะครับ เพื่อที่จะแสวงหาผลประโยชน์ จริงๆอะผมไม่ต้องพูดนะพวกเราก็รู้กันอยู่แล้วล่ะนะฮะก็คือเห็นธาตุแท้ของคน คนที่มีราคาแค่เงินก็เยอะแยะนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะไม่ได้เอ่ยชื่อใครแต่เล่าให้ฟังว่า คนที่ทำผิด มันจะฮึกเหิม และก็คิดว่าตัวเองทำถูก มันจะเป็นอย่างนั้นมันจะสร้างความเขาเรียกว่าบรรทัดฐานในสังคมให้ผิดเพี้ยนไป ไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด การเข้าไปละเมิดสิทธิของบุคคลอื่น มันจะถูกต้องได้ยังไง การเข้าไปใช้ศาลเตี้ย ไปพิพากษาตัดสินประหารชีวิตเขา ก็คือสึกจากความเป็นพระมันจะถูกต้องได้ยังไง เป็นทนายมันไม่รู้ มันบ้าไปแล้วนะครับสังคมนี้นี่คือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น กำลังก่อตัวต่อรอง ท้าทายอำนาจรัฐ ว่าฟ้องมาเลยถ้าเห็นว่าผิด รัฐแต่เขาไม่ฟ้องมั่วหรอกถ้ามันไม่ผิดมันเป็นทนายภาษาอะไร ไม่มีใครคิดจะไปฟ้องร้องคนที่ไม่ผิด เขาเป็นบัณฑิต เขาเป็นสำนักพุทธ เขาเป็น รัฐมนตรีช่วยเขารู้ว่ากฎหมายคืออะไรเขาถึงมาพูดเขาพูดอยู่บนพื้นฐานของกฎหมาย เขาไม่ได้คิดว่าจะไปเอาเงินลูกความ รออยู่ตั้งนานมันอันแหละถ้าบอกแล้วก็จะซื้อหวยก็ถูกอยู่แล้วไอ้นี่มันรอที่จะไปเป็นทนายฝั่งนั้นแล้วมันจะได้ตังค์ มันก็แค่นี้ปัญญามันมีอยู่แค่นี้แต่มันไม่รู้ว่ามันกำลังสร้างความแตกแยกในสังคม มันกำลังไปถือหางคนที่ทำผิด คนไปทำผิดอย่าไปกลัวครับสำนักพุทธอย่าไปกลัว นะครับรัฐมนตรีผู้ช่วยอย่าไปกลัว ว่าไปตามผู้ทำผิดผมไม่ได้บอกให้ใครไปละเมิดสิทธิ์ใครนะ ไอ้คนนั้นมันเห็นคนละเมิดสิทธิ์คนมันยังไปเป็นทนายให้ฝั่งนั้นผมว่ามันเอาอะไรคิดมันไม่มีอะไรหรอกในสมองมันอ่ะมันจะเอาแต่เงิน มันคิดแค่นั้นแหละ ที่ออกมาเยี่ยวเยี่ยวฟ้องมาเลยฟ้องมาเยอะๆฟ้องมาเยอะๆ โอ้โหเนี่ย ไอ้คนฝั่งนั้นก็ฟ้องเยอะกูก็ตายสิก็จ่ายตังค์อ่ะคดีความหนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้มันไปเรียกร้องเขาอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ อันนี้เล่าให้คนไทยคนพุทธฟังว่า เราต้องเข้มแข็ง เราต้องหมักหนักแน่นและมั่นคงในอุดมการณ์ที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาอย่างชัดเจนไม่ละเมิดใครอยู่แล้วเราอะแต่ว่าอย่าให้ใครมาละเมิดสิทธิของพระอย่าให้ใครมาละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนไทยด้วยกันเห็นทนไม่ได้ เห็นเพื่อนในร่วมชาติถูกรังแกนี่เราอยู่ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เราทำ เราจะไม่ทำอยู่บนพื้นฐานของเศษสตังค์ ไปเป็นทนายเขาน่ะเอาแต่เงิน แต่ไม่รู้ว่าถูกผิดเป็นยังไง คดีความที่แล้วก็ยังไล่เลียงกันอยู่ก็ค้านสายตาคนทั้งประเทศหมอพรทิพย์ก็ออกมาว่าคดีอะไรเนี่ยที่ไม่เคยเห็นผู้เสียหายญาติผู้เสียหายกลับไปอยู่กับฝ่ายหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นผู้เสียหายญาตินะ นี่มันคือความผิดปกติ ทีนี้จะมาล้วง คดีของพระพุทธศาสนา ปล่อยให้สังคมอยู่แบบนี้เหรอเราจะปล่อยให้สังคมอยู่แบบนี้โดยที่เราไม่พูดเหรอครับ มันจะใช่เหรอแล้วคน ที่เราพูดถึงอยู่นี่ที่โดนย่ำยีอยู่นี่คือพระภิกษุทั้งนั้นเลยนะที่เขาจะมาไล่ฆ่าอีกเขาบอกว่าเขาจะไปไล่จับ บอกว่าพระกินข้าวเย็นก็ผิด พระอะไรก็ผิดมึงบวชมาจากไหน เขารู้ทั้งนั้นแหละว่าผิดแต่มันไม่ได้ผิดพอที่จะไปฆ่าเขาตาย ความเป็นธรรมมันต้องมี จริงๆผมว่าจะไม่ออกมาพูดนะวันนี้ว่าจะไปพูดรอบเดียวตอนเย็นแต่เห็นพวกนี้มันออกมาท้าทายสังคมบอกว่ามึงบ้าไปแล้วไปอยู่กับคนที่ มันเอาแต่เงินอย่างเดียวเลย มันไม่ดูเลยว่าความถูกต้องเป็นอะไรเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวฟ้องมาเยอะๆฟ้องมาเยอะๆเยอะสิมึงจะได้เงินเขาไง แต่ไม่ดูว่าอะไรถูกผิด สำนักพุทธอย่าไป เกรงกลัวพวกนี้นะครับถ้ามันผิดจริงก็ซัดมันไปเลย ไปท้าทายอำนาจรัฐอีกต่างหากเลยนั่นน่ะ เราจะอยู่ในสังคมกับคนแบบนี้ได้อย่างไรผมบอกว่าอย่าอโหสิกรรมคำว่าอโหสิกรรมใช้ได้กับคนพุทธ คนที่มีสามัญสำนึกผิดพลาดจริงยอมรับจริง แต่ใช้สำหรับพวกอัญญะเดรัจฉีไม่ได้ อันนี้ผมพูดแทนพระนะผมไม่ได้มีอะไร ผมต้องการเห็นความถูกต้องในสังคมนี้ทนายที่เขาดีเขาก็บอกอยู่แล้วเขาออกมาเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะไปปกป้องคนผิดมันก็ยังไปตะแบงว่าเขาจะไปปกป้องพระที่กินข้าวเย็นมันเอาสมองส่วนไหนไปว่าเขา เขาอยากจะมาทำบุญให้พุทธศาสนาพระน่ะไม่มีตังจ้างทนาย ทนายเหล่านั้นน่ะจะออกมาปกป้องพุทธศาสนามันถูกต้องแล้ว แต่เขาไม่ได้จะมาปกป้องคนผิด ไปตีความหมายให้เขาเสียหายอีก เขาก็ไขว้ไปไขว้มาผมเห็นแล้วก็บอกว่าไอ้คนพวกนั้นน่ะมันปากจัดกว่าคนพวกนี้ทนายนี่ทนายยังไม่ก็เรียกท่านกระเกงนั่นแหละแต่เล่าให้ฟังว่า เราจะต้องออกมาตรวจสอบตอนนี้ต้องตรวจสอบทนายอย่างชัดเจนเลยนะทั้งสื่อทั้งทนายแหละมันมีทนายพวกแสวงหาผลประโยชน์กับสังคมไทยเนี่ยมี ชัดเจนมาหลายคดีจริงๆผมก็ไม่ยุ่งหรอกนะขยุ่งคดีไหนก็ว่าไปแต่มาคดีเรื่องพุทธศาสนานี่ผมบอกเลยนะ ชาวพุทธตื่นรู้ได้แล้วไอ้พวกนี้จะมาหาเศษหาเลย มาหาตังกับคนที่ไปทำผิดกับ หลักการของกฎหมายนะเขาไปทำผิดกฎหมายนะ ผิดขั้นพื้นฐานนะไม่ได้ต้องอะไรเยอะหรอก ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเอาง่ายๆ ไปตัดสินแทนคุณมีสิทธิ์อะไรจะไปตัดสินเขาว่าเขาต้องสึก มันต้องให้เข้าสู่กระบวนการทางสงฆ์เขา แต่คนพวกนี้ไปถือหางคนเหล่านั้น ผมบอกแล้วไงว่า มันยิ่งกว่าอนาคตังสยานแต่ผมไม่ถึงขนาดไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่ผมรู้แล้วคนเหล่านี้มันไม่หยุดหรอกเพราะว่ามันมีธงมา มันต้องไล่บี้ให้ได้ฆ่าให้ตาย มันจะเอาเป็นแบบอย่างให้รู้ไว้ว่าต่อไปเราจะไล่ฆ่าใครก็ได้ทั้งหมดละพระ แล้วเราจะปล่อยให้พวกนี้ย่ำยีพุทธศาสนาอย่างนี้เหรอ ผมว่าจะไม่พูดแล้วนะเรื่องพุทธศาสนาว่าจะไม่พูดเรื่องการเมืองแล้วเมื่อคืนอุตส่าห์หลบไป แต่ก็เห็นไม่ได้ว่า แหมมันมาท้าทายเหลือเกินเยี่ยวเยี่ยวในช่องในอะไรของมันเนี่ย ไอ้ทนายเศษสวะพวกนี้นะครับ ผมไม่ได้ว่าใครนะไม่ได้ชื่อใคร แต่เล่าให้ฟังว่ามันมองแค่ว่าคดีความจะได้เงินเขา เท่านั้นแหละที่มันทำบอกเลยนะผมไม่ได้จบทนายหรอกแต่ผมรู้ว่าโลจิกของทนายคืออะไร เวลาเขาจะไปรับเรื่องรับงานเนี่ยถ้าไปเป็นทนายให้คนที่ทำความผิดแน่นอนแหละอยากจะช่วยเขาให้ได้รับความเป็นธรรมนะถ้าคิดอยากจะช่วยเขาให้หลุดพ้นจากสิ่งที่ทำผิดเนี่ยผมบอกว่านี่คือไม่ใช่ทนายที่ดี ไม่ใช่ทนายที่ดี เพียงว่าถ้าเราไปเป็นเนื่องจากว่าเวลาขึ้นศาลมันต้องมีสองฝั่งมันต้องมีทนายถูกต้องแล้ว แต่คุณไปรับเป็นทนายฝั่ง ที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาทำผิดเนี่ย เราเพียงไปบอกเขาว่าให้ยอมรับโทษมันจะเบา เพื่อสร้างมาตรฐานสังคมให้อยู่ร่วมกันไม่ใช่ไปช่วยคนผิดให้รอดพ้นจากความผิด ถ้าไปช่วยคนผิดให้รอดพ้นจากความผิด สังคมจะอยู่ยังไง ทนายไม่ได้ศึกษาเหรอ ไปจบที่ไหนมาเนี่ยผมว่าน่าจะไปริบใบประกาศมันนะริบใบประกอบการมันนะ มันต้องมี